ใต้ฟ้าแอมเวย์
เฟซบุ๊กผม add เป็น friend กันแล้วนะ
ฮะ
เฟซบุ๊กของผม add เป็น friend แล้วนะ
อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วจำได้เมื่อวานหรือเมื่อเช้านี่ครับใช่ไหมฮะ
โอเค ก็กลัวจำไม่ได้ฮะ
เมื่อเช้าหรือเมื่อวานนะเมื่อเช้า
2-3 วันละประมาณ
ครับเหรอฮะ ผมจำได้
พอดีเห็นไอ้หน่องโอเค
ครับ
ถ้ามันมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในองค์กรนะผมก็จะอาจจะแบบ
ได้ครับพี่ส่งเข้ามาแล้วกันนะ
ไลค์หรือโพสต์หรือแชร์
ฮะได้ครับ
ให้รู้แต่คุณติงเขาก็โอเคเขาก็เก็บได้พอสมควร
ครับ
เท่าที่ดูนะเขาก็เยอะ บางทีมันมีแนวคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างเราก็เก็บไว้แล้วอาจจะโพสต์ให้รู้
ครับ ได้ได้ครับขอบคุณมาก
สิ่งที่เป็นประโยชน์ผมจะเก็บไว้
เชื่อเหลือเกินว่านะครับความสำเร็จแบบนี้นะครับภาพแบบนี้นะครับเวทีแบบนี้นะครับจะเป็นของทุกๆท่านในวันหนึ่งนะครับโดยเป้าหมายที่ชัดเจนของทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเราคงได้เวลาแล้วนะครับที่จะพบกับ ประสบการณ์ดีๆจากนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรคู่คู่ใหม่ของเราในวันนี้นะครับเรามาชมวิดีทัศน์เส้นทาง